สวัสดีครับพี่น้องครับผมพอผมพัดนะครับโอ้มื้อนี้ขึ้น
สวัสดีครับ
แต่สั่งก็มากองไงสำนีอยู่
มาสีแดงเลยวะ
จะ
<laughs>
ใส่เบ็ดก็ครับผมมื้อนี้ก็บ่ไปไกลบ้านครับเปลี่ยนหม่อง
มาขี่วนเหรอ
หลังจากไปไกลหลายมื้อแล้วมื้อนี้ก็อยู่
โอ้ยเขาจำหน้าได้หมดแล้ว
หน้าเดินครับผม มาสองคนอีกสามคนบ่นับใส่ไปเบิ่งครับมีผู้ใด
สามคนบ่มีคนที่สามบ่มีเบ็ด
<laughs> ปึ๊บนี่ไปแจ็คมื้อนี้วางมือ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาให้กำลังใจ
มื้อนี้วางมือครับ
เอาจานพี่ครับโอ้ใส่แต่สีแดงในห้องมื้อนี้มันสิบ่ฮ้อนนี่รถกะแดง เจ้าก็บ่ใส่สีแดงมามันเถอะ มื้อนี้มื้ออื่นก็เตรียมต้อนรับวันอาทิตย์มื้ออื่น
มันสิหก
<laughs> สีแดง ไปครับเจียงนั้นนี่แหละที่ว่าเฮ็ดใหม่ๆมีโซลาร์เซลล์นี่แหละ
เสียหน้าประจำการ
เฮาบ่ เฮาบ่ได้มาแต่โดนแล้ว มาเบิ่งป่าใหม่มันสิโตส่ำใดครับ เนี่ยใส่เดือนคือเก่าเพราะว่า มันหาแนวอื่นบ่ได้ครับจิ้งหรีด เขาล้างแล้วบ่มีแล้ว
อยู่ไส
น้องนั่นน้องไข่ เขาล้างฟาร์มแล้ว
ใช่ พุ่นพุ่นพุ่น
ถามพ่อพงษ์มื้อเช้านี่
มันเบิด
อืม
เขามาเมาตัวนั้น
เขาล้างเลยบ่มีมีอย่างเดียวใส่เดือนครับ คันบ่ใส่ใส่เดือนก็บ่ได้ใส่ดอกเบ็ดในปีนี้ เขียดอีโมก็จักไปใส่เบิดแม่นบ่
แม่นก็เฮาใช่ไหม
มันบ่มีเลยเด้ กบกินเบิด
แมลง แมลงเปิดแมงอีซ้อนบ่
เปิดมื้อนั้นลองเปิดแม่นซั่นคันฝนบ่ตกหว่า
บ่ตกหรอกบ้านเฮาโอ้
เริ่มมาแล้วพุ่น
ตกยาก
คำเติบแล้วครับผมนั่น
ก็ตกอย่างในบ้านโหเนาะ
เนาะ
มันก็เปียกอีหลี
เดี๋ยวเฝ้าใส่เบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิอันนี้บ่มันสิมีปลาใหม่ตัวส่ำใด
อื่นนะ
ตัวซ้ำนี่ค่อย
ลองเบิ่ง สิซ้ำเฮาได้ซุมื้อบ่มาลุ้นกัน
บ่ตัวตัวซ้ำนี่ค่อย
บ่ขออะไรแล้วขอรุ่นนี้หาตัวพอเลย
เอามึงนี่ล่ะเมื่อกี้เสียบไม้ลูกชิ้น เป็นท่อนเป็นท่อนคือฮอทดอก
ไอ้อะบ่ขออะไรซับนี้หาตัววะ
<laughs> ปิ้ง ฮะ โอ้ยเอาตัวเดียวกับได้ผูกแข้น
โอ
พอเลย
ไป
หาตัวเดียวยังหายากอยู่
ใส่กันครับเบ็ดกับคนละเจ็ดสิบแปดสิบเลยพี่น้องนั่นเบ็ดเฮาฉลามเบอร์สิบห้า
เบ็ดเฮา
กับ เบ็ดนกอีเซล เบอร์สิบเอ็ด ของผมเปลี่ยนใหม่ งานที่สามแล้ว ตั้งแต่เปลี่ยนเบ็ดใหม่เป็นแชมป์ซุมื้อเลย
เบ้
ฉลามชิดซ้ายฉลามน่ะนี่ดี
ย คุยคุยได้อีหลี
มาพี่น้องมื้อแลงสิงสถิตเถียงนาเนี่ยครับสองคนมื้อแลง จกตา แล้วนี่ก็น้ำพอมีอยู่ครับ หมายสวย ใส่เงี้ยไปสูงนะครับได้บ่ต้องลงลึก เอาลงน้ำพอถ่วมเบ็ดกับว่า เดี๋ยวปูมันจะแหบ บ่ต้องว่าปลาบ่กินหรอกครับเอาไปสูงๆโลด ศัตรูหลายเนี่ยใส่เดือน ไม่เตากับปู กับปลาเข็งน้อย นะครับ อันนี้ยาวอยู่เลยนี่เพราะว่ามันนั่นตัวซับมาแล้วก็เลยใส่เลย ตัวซับใส่ก่อนมันจังค่อย บ่เปื่อย ยังบ่นอปลามีปลาไหมบ่นอครับ ไปประมาณนี้ ครับก็ใส่ <coughs> ใส่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ลงน้ำน้อยเดียว เพราะมันถ่วมดวงเบ็ดครับ ถ้ามีก็กินปลา บ่เสือลองมึงได้อครับเด้อบ่ต้องเอาลงถึงพื้น คันเอาลงถึงพื้นนี่โอ้ย เสียบสู่หลัง ใส่แถวนี้แหละครับผม หมายเฮา จานบีก็สิลงไปน้ำทางไปพี่ คนละทางกับมือนี่สองคนบืดตะบองใส่ ติดตามครับ นี่มึงฝนอยู่เล่นงานน้ำบ่พุ่นกำลังแหล่มาครับพี่น้องทางพุ่นละ โน้นแดง เมื่อวานนี่ก็หอบสาดเลียนบ่ได้ตกน้อยเดียว กวนคน ติดตามครับผม แต่เว้นสิลงปลายไม้แล้วพูน ใส่เรียบร้อยครับยกหนึ่ง กับเบ็ดก็ยังบ่ทันเบิดหรอกครับพี่น้อง ขึ้นไปพูดมันก็บ่น้ำบ่ไหลปานใดก็ใส่เบ็ดกบไว้น้ำแน่ มองได้เป็นเดินๆครับ แต่เสียงปลาสวบก็ ปะปะปะแปะเด้อแต่ว่าน่าจะมันปลาไม่ครับแต่ว่าจักสิโตส่ำใดเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน โซลาร์เซลล์ผลบ่ทันติดอยู่นี่สองหลอดนี่
มันห่าง
คือน่าติดแต่คำเหรอ
ก็หกโมงไม่ติด
จากน้อยพยายามครับผมเบ็ดก็เหลืออยู่ประมาณยี่สิบหลังครับพี่น้อง ก็สิไล่ใส่เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งลาดลาวเบิ่งกัน เบิ่งโตปลากันครับเป็นตะมันใส่อีกบ่ ใส่ฮอดแปดสิบหลังปลาบ่ถือก็โอ้ ปวดเขียวได้ยามกู ฟ้าแลแล้วครับ มาแล้วทางนั้นเดี๋ยวอยู่ทั่วทิพย์แล้วพี่น้อง พยายามเบ็ดรอบแรกครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ฟ้าเหลี่ยมอยู่สุดทางครับ เป็นไดบุเฮา เดี๋ยวไปหา เสบียงห้องท้องกันจังหน่อยไปตะเวนจังหน่อยครับผม บ่ทันเดือครับ ฟ้ายังแก่งจุกโป้งอยู่ เสียงปลากับสวบอยู่ครับ ถ้าไปลุ้นกันว่าสิตัวส่ำใด แต้มแรกครับอยู่นิ่งๆแบบ เขากุลุ่น ดิ่นเมื่อยแล้วบ่ ไปแล้วบ่ โอ้แข็งกี่ดี ไก่แล้ว ของงาไว้ใจขาดเลยเรียนบ่นี่ กับเขาครับกับเขา แต้มแรกแหกหมาน สั่นงามๆครับ ปลาสวบไหลครับน่าจะรุ่นนี้แหละแต่ว่า เนี่ยหล่อนครับพี่น้อง <laughs> ขาเหลี่ยมโอ้ย เรียบร้อยครับได้ตัวเดียวแหละ เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ย ต้องหนักแท้ ฮะ โอ้โห ปลาตัว หนึ่งสองสามปลาดุกสาม ปลาคอ หนึ่งสองสามสี่ปลาคอหน่อยสี่ เออมานไปถือทั้งไหนปลาดุก ถือทั่วป่ะ ฮะ
เรื่องของใจเลย
ภาษาป่ะนะ
เออเราสายอยู่
เออขอทาไป เอาไปเดี๋ยวกับเขา เบิ้ง มากแล้วเนาะไฟดับแล้ว เอาดังไฟมันครับผม ไปแต่ละฟ้า
เกือบมีแนวแหบ
ว่าหันเหลี่ยมภาพภาพอยู่ไปใส่เบิ้ลหรือบุ ฝนตกบักแห้งครับพี่น้อง ยามเบ็ดเป็นรอบแรกเกือบไปแล้วเฮา เจ้าไงบ่เนาะบาดนี้เนาะ บรรยากาศครับอีสานบ้านเฮาครับผม ช่วงนี้ก็จะฝนลิงจักหน่อย ฝนก็บ่เซาดอกครับพี่น้อง เฮาจะได้ที่แรกว่าจะปิ้งครับมันบ่คือ เลยจะได้ต้มปลาครับผม จะได้ยามอีกบ่เบ็ด ฝนบ่ทันเซาอยู่ครับ หิวข้าวแล้วครับสิสามทุ่มแล้วพี่น้อง นั่งถ่าฝนเดี๋ยวสิต้มปลากินซะก่อน
มาลบถูกเลย
เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับ โอ้ต้มปลาจนสุกฝนบ่ทันเซาอ่ะพี่น้อง ได้ยามบ่เบ็ดบาทนี่ เปิดฝากั้งก่อนเนาะ อืม ต้มต้นครับมื้อนี้ รสเข้ม รสเด็ด เดี๋ยวก็สิกี้ผักกระเดากินพร้อมนะครับผมนี่ผักกระเดากับแก้วปลาแดก กำลังเด็ดผักอีตู้ทงเนาะ
ได้เด็ด
ไปเก็บมาแต่หน้า นี่ละเก็บมาแต่คู่สานี่ครับ ป้ากับห้องได้บาทนี่โอ้ อะไรวะบ่เพียรพดเลย เอาอาจจะไม่ได้ท้ายละเอียดปานใดนะครับเด้อ ป้ามันห้องครับ ต้มปลาจนเปื่อย ฝนบ่ทันเศร้าอยู่พี่น้อง เนาะ ขั้นตอนท้ายครับผักอีตู้ทงเด้อพี่น้อง มันก็มากแล้วเนาะ เดี๋ยวให้กีผักกระเดาครับต้มปลาแล้วแล้วโอ้เปียครับเปียเนี่ย <laughs> คนหลายไปเลยครับพี่น้องมันเปีย ต้มทาฝนโดนหมด อืมสำเนียงกับหอมเนาะผักอีตู้ทงเนาะ ป้าเหลี่ยมโอ้ย อ่า บ่แซ่บไปหาหมอครับผม ไป เดี๋ยวกินผักกระเดาต่อไป ท่ามกลางเสียงกบเสียงเขียดครับ กีผักกระเดากินกับแก้วปลาแดกก่อน มันแซ่บมันนะ คิดว่า
มากเนาะ
ฝนก็ตกแน่เศร้าแน่ครับ กำลังห่อนครับกำลังอ่อน สั้น ลุงลุง <laughs> เออพอดีมับว่ะเออตวงมาสองคน ครับพี่น้องเอาเปิดนางโบราณเขานะ สิได้ยามมาเบ็ดมื้อนี้พี่น้อง ฝนบ่เศร้าเป็น นี่ครับ ผักกระเดาเขากรอบได้พี่น้องได้เห็นเขียวๆนี่กรอบครับ กรุบกรับกรุบกรับเลยพุ่นน่ะ หอมขนาด เอาเอามันเบิดอีตู้ทง
คืออะไรของ
รับรองออกห่อนคอแผลบๆ เอาละครับ ไปครับกินข้าว สี่ทุ่ม
ตอนเนี้ย เออ
นั่นละ กินข้าวเด้อพ่อแม่ครับ น้ำผมหลานในยามหมูเบ็ดมือก็ได้
บอกตอนสองชั่วโมงกันเลยไฟยาตลอด
เจ้าเนี่ยเถิดพูดฝนเลยน้องฝน
เช้าเนี่ย
นี่ กรอบนี่ขนาด เอาแก่ข้าวยังไงครับพี่น้อง ข้าวปากกันไป
ขอจานอีกอยู่
ฮะ เบิดเท่านั้นหมดตัว
เก็บเท่านั้นแล้ว แต่พอดีแต่ขึ้นมา
ใส่เตยกินข้าวเจ้าซะ
ถึงบ่
ของเงี้ย
ไม่ที่ให้
ท่านบ่ย่านเปียกไปหายางใต้กบหน่อยบักหลายเลยพี่น้อง ปากกระเดากันนะ เฮ็ด เฮ็ดแล้ว มากแล้วเนาะ อย่าให้ด้านเผ็ด ใส่ผักอีตู้ทงครับพี่น้อง ภาษาไทยเนี่ยกะเพราโพนเอิ้น <laughs> แจ่วปลาแดก ผักกระเดานี่กรอบด้วยพี่น้องไปย่างย่างนิดหน่อยครับมันจะกรอบกุบกับกุบกับเลย
แซ่บเลยอ่ะ
อืมนี่กรอบเลยนะครับ จะได้ความหอมจักหน่อย นะครับ ฝนเศร้าแล้วแต่ว่าฟ้าห้องครับผม ที่ได้ยามไม่ได้ยามเดี๋ยวเฮามาลุ้นอีกทีนึง ถ้าในป่าจักตัวอยู่ เอามาต้มกินเบิดแล้ว กล้ากลับบ้านบ่ครับพี่น้องมื้อมาลุ้นกันครับ <laughs> ไฟคนพูดออกมาไต่เขียดแล้วครับเห็นบ่พูด ไปขอแสบก่อนครับผมเดึกแล้ว โอ้บ่เศร้าดอกครับพี่น้อง <coughs> ตอนนี้ก็สี่ทุ่มครึ่งครับผม ก็สิได้พยายามตัดโตแล้วครับเด้อเพราะว่าฝนมันลิ้นครับ จังได้ก็ เดี๋ยวได้ผลงานก็สิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับผมเพราะว่าเอาอันนี้ไปบ่ได้โทรศัพท์ มันสิเปียกครับ จานบิ๊กไปแล้วไปตะรวนแล้วครับ เบิ่งสิหมานบ่ รอบแล้วมันเพิ่นก็หมานมาแล้ว จังได้ก็สิพ้อกันมื้อเช้าเด้อครับเด้อจังได้ก็ได้ ครับเดี๋ยวขอไปเสียบเหยื่อไปก่อนพอได้รุ่นยามมื้อเช้าครับ อืมหมอนี่ถอดเกือบได้เกี่ยวเป็นไฟใหม่หน่อย ยามาเรียบร้อยครับผมได้มา ปลาดุกตัวหนึ่งปลาคอสามตัว กับกบแหล่ตัวหนึ่ง นี่นะครับ ผลงานเนาะ ฝนยังบ่ทันเศร้าครับเปียกเบิดพุ่นนะพี่น้อง นอนนี่ท่าได้บ่เปียกเบิดเปียกน้ำยางน้ำหยาครับ
บ่หมัน
บ่ได้จักตัว <laughs> เอา
เอาอยู่
พอกันในมุงเด้อพี่น้องในอูนี่แหละ จังได๋ก็ ทำขึ้นนี่ก็อ๋อไปแล้วปลาดุกไข่โอ้ย ไปใส่ระบาด ใจเย็นเอาเดี๋ยวเจอกันมื้อเช้าครับผมเดี๋ยวคูปลาก่อน เย้จอดจอด ในตัวเดียวมันส่งหาวใช่เนาะ เอาเจอกันมื้อเช้าครับพี่น้อง ผลเล่นคือเก่าแหละปอกแหลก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 นี่แหละ เจ็บเยอะไปแล้วครับอาจมีรุ่นอยู่มื้อเช้า เมื่อย สวัสดีตอนเช้าครับผม เวลายามเบ็ดเฮา หลังจากฝนตก พอกระเทือนมือใดก็กวนตะคน บ่แห้งจักเถื่อ สิยามเบ็ดดีก็บ่ได้ยาม <laughs> นะครับ เดี๋ยวพอตัวเฮา อันนี้ขาวเป็นแว่น ปลาอะไร โอ้ ปลาคอหน่อยครับรุ่นนี้ล่ะ <laughs> เฮ้ยยามมื้อคืนก็บ่ถึกเนาะบ่ถึก ยามคนบ่ยาม ยกขึ้นน้ำบกวาบ โอ้ตัวปลาไหม ปลามันกำลังฟอกกระเทือนครับพี่น้อง สิใหญ่กับบ่ใหญ่ กำหัวไปยังไง เอาเบิดเก็สิได้แต่ละตัว เนี่ยหล่อนดีขนาด เนี่ยกูเบ็ดได้หลายเลยพี่น้อง ปลาก็น้อยสองตัว อ่ะ มันประมาณก็จะว่ากันครับไปบ่ถึงมองกันจังซี่แหละครับหาอยู่หากินเนาะ ก็แค่มาลองมึงเสียมองไหนบ่คือเฮาก็บ่ไปอีก จานบิกแล้วมั้ง บ่ทันแล้ว กูอยู่ ใส่เบ็ดกบไว้อะมันติดปลาเสย เรียบร้อยไป โอ้ พันแปดสิบแปดโลหลุดซะหลุดซะหลุดซะ สันปอกครับเนี่ย แต้มสามครับ เฮ้ย ลูกปลาพันปลา ฮะ ต้มใส่บักกอกย้ำเกี่ยวของเนี่ยเนาะพี่น้องปลาข้อน้อยบ้า ซ่อนสักขาดเครื่องปัด บ่ต้องขัวเกล็ดครับ แซ่บขนาดเด้อ กูมาจนหอดเถียงนากับพี่น้องบ่สิถือมาถืออยู่นี่ แต่จ้อนี่ไหม เดี๋ยวเอาครับแต่ว่าปลายังบ่มันดิ้นอยู่ ปันสิตัวใหญ่พันลงอุ่มอยู่โอ้ย เกินเก่าดอก รุ่นนี้ละสวบดีๆนะ เรียนหนาก็หยิบพอดีครับน้อง เรียนหนานี่รุ่นงามเลยแหละ ปลานี่ เป็นเงี้ยเกียด โอ้สามหลอด งอเบิดตัวตัวปูมือ จะได้ตรงนี้ครับเบิดแล้วละเบ็ดเท่ากันได้ กับเถียงหน้าครับ โอ้ย จะได้เข้าหลังหมู่บ้านได้ล่ะอายคน จะไล่แต่อ้าว จะรุ่นใหญ่เลยอย่า กำหัวเวียนหาง
เย่เกิน
โอ้ยป่าหน้าดินทรายมันไงสายอยู่เนาะ มันมีน้ำตะลุน บ่หม่อมหนองแวงหรอกครับพี่น้อง นี่ได้ไปหนองแวงนี่ก็นั่นละ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้ากับกบโอ้ย เก้าตัวเลี้ยวหาอยู่บ่เห็น
เอาตัวให้พอรู้
จานบิ๊กเลี้ยงไปลูกสามตัวครับ อ่ะคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องกลับบ้านกลับซองทางกันครับไปหาเหตุงานกันละ ได้กับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราก้นขี้เดือนต่อไปคือเขา นี่ก็มาสองคนครับหมูแรงอัดสิหลายคนอยู่หรอก ไปแจ็คบ่ว่างมือนี่หมู่บ้าน ไปหาของห้าง <laughs> เอาขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมครับโชคดีมีชัยลำลำเรื่อยๆสุขทุกคนครับผม เจอกันคลิปไม่คลิปหน้ามือแรงครับ เมื่อใดไม่ได้ฝนกวนครับช่วงนี้มันบ่แห้งอย่างเดียว มันบ่ลวงบ่ทะลุทะลวงเลย ปุ๋ยซื้อมาสองเดือนมันใส่อยู่นะผมอ่ะ มันมีน้ำครับ งึดไหลมันจะเบิดอายุแล้วครับปุ๋ยอ่ะ บางหมองก็หลายน้ำบางหมองก็บ่มีแต่ว่าตกแนวใดฝนก็ได้ ฟ้าก็ตัวกันอยู่ เอาลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
รอดพ้นตัดนะรอดพ้นตัดแต่ของมันซื้อเหมือนกัน
เก็บของ
ต้องหาไปมันกองคิวนึงว่าพากันกลาง ก็บ่อ้วน ยังหัวยังอยู่บ่เป็น เนี่ยโอ้ย ไหนดอกสี่ขีด ปลาแปดเก้าตัวสี่ขีดได้อยู่ ยังเห็นสี่ขีดอยู่ระบาดอยู่ ไอ้คนหน้าไม่สวยใส่สองคนเหมือนอยู่ตัว แต่ตัวหนึ่งปลาไหลตัวเดียว